สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DarkDanGer Chanel นะครับผม เปลี่ยนชื่อ Channel ไปเรื่อยๆเลยนะครับผม ก็ ห่างหายไปนานนานมากเลยนะครับผม แต่ก่อนก็ลง เอ ยู เนาะ ในที่นี้ผมจะไม่ค่อยได้ลง เอ ยู แล้ว ผมจะมาลง อาร์ วี แทนนะครับ ง่าเป็นไงกันทุกคนสบายดีกันหรือเปล่า ช่วงนี้ได้ยินว่าโรคโคโรนาเนี่ยระบาดกันหนักเหลือเกินนะฮะ ก็อย่าลืมใส่แมสผ้าปิดปากกันด้วยนะครับ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจาก DarkDanGer Chanel นะครับผม ไปลุยกันเลย โยโยโย ผมก็ rank Commander ไอ วี นะ ตก เมื่อตอนกลางวันตกมา V นี่ขึ้น ไอ วี นะครับผมแล้วจะ ก้าวถึงคอนทันไหมนะครับผม เดี๋ยวผมกะว่าจะ stream ทุกวันอาทิตย์นะครับ แต่ต้องรอดูก่อนว่าจะยังไงนะครับผม โอเค ผมว่าผมจะ เล่นไวโอเลตนะ ดูเขาจะแบนอะไรกันนะครับ โอเค แบนเตลเซียน ฝั่งนู้นเตลเซียน ฝั่งเราคีล่านะครับผม ไอ mage ตัวไอ mage ตัวใหม่อ่ะ แอ็กซ์ซินอ่ะ โอ้โห แรงกว่าซิลอีก อย่าแบนไวโอเลย ขอ ขอ โอ้โห กำแล้ว โดนแบนไวโอครับ อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ เราอาจจะเล่นตำแหน่งอื่นก็ได้นะครับ ขอสลิมได้ไหม ขอสลิมได้ไหมครับ เฮ้ย กบหลุดว่ะ เอากบไปเลยนะครับ โลมให้ดีแล้วกันนะฮะ ก็คือตัวโลมไปแล้วครับ โอ้โห สลิมพันเกม สลิมพันเกมฮะ ยังโหด อ่า แม่ไปแล้วนะครับ รอเลี้ยว มีประเด็นว่าจะต้องออกตัดเลือดนะครับผม ก็ไม่เชื่อเหมือนกันว่าแนวเกมมันจะเป็นยังไง เสียงผมแปลกไหมทุกคน ไม่แปลกเนาะ โอ้ยฟอเรนติโนจบละ มาลอด offlane ไม่รู้ว่าใครฟาร์มอ่ะ ผมขอเล่นตำแหน่งที่เหลือแล้วกัน โอเค ผมน่าจะได้ฟาร์มนะครับ ถ้ามาแบบนี้ อ๋อ ซานิสครับ ซานิส ซานิส ซานิสฟาร์มเหรอ ก็เหลือ offlane เฮ้ย ผมต้องเจอกับฟอเรน เจอกับฟอเรนนี่เหนื่อยเลยนะครับ ทีมนั้นยังไงเอ่ย อามิลี่ฟาร์มเหรอ ดิกเตอร์น่าจะ roam นะ อืม ลิกเตอร์น่าจะ roam ใช่ใช่ ตายแล้ว ทีมเราไม่มีตัวอึดเลยนะ อ่ะ Motos off ไปเลยนะครับ จัดเซต จัดเซต โอ้ย อันนี้เซตแรงไป เซตที่ตั้งไว้ อืม ผมอยากได้เซตหนาๆทุกคน อ่ะ อันนี้น่าจะหนาอยู่ อ่ะ ใช้อยู่ในขณะนี้ใช่ไหม โอเค เปลี่ยนทันไหม นี่ ว้าว ยอนโลตัน ฟลอเรนติโนโลตัน โอ้โห โคตรน่ากลัวเลยทีมนั้นนะครับ ได้ยินเสียงรบกวนข้างนอกหรือเปล่าเอ่ยนะฮะ ถ้าได้ยินก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับผม โอ้ ทีมนั้นนี่ตีฟิกเกอร์เหรอครับ ไม่มีฮงไม่มีฮิวครับ ตีฟิกเกอร์กันหมดเลย นะฮะ คิริสิกผมเนี่ยก็ เอาบูทมา ไป ปวนปลามานี่ ผมจะอัพ skill สองก่อนนะ Motos อ่า เนี่ย แอบอยู่ เผื่อมันมาเวทนะครับ ดูก่อน นะ ดิกเตอร์มา โอเค ระวังด้วย ดาซี่ ดาซี่ระวังดิกเตอร์ด้วย โอ้โห ดิกเตอร์ งัดแรงแท้ แล้วยอนไปไหนอะยอนหลุดเหรอ ฟอร์เรนอยู่เลนบน ฟอร์เรนไปเลนมังกรเหรอ ใช่เหรอ เชียร์ไวมาก skill สอง รู้ว่าเขามา นั่นไง มาจริงๆด้วย And your strength ฟอร์เรนมาเซ มาเซ ฟอร์เรน เอาดิ มันก็ใส่มันดิ ปุ้ง อุ้ย ไม่ทัน เอ้ย ถอย โอ้ย ตาย <laughs> ขอโทษที่ไม่ได้รับ damage ช่วย แต่ถ้ากด execute ทันเพื่อนก็ไม่ตายนะครับเมื่อกี้ มา มา ใส่ได้ทุกคนอะตอนเนี้ย เรียบร้อย เรียบร้อย รอเลี้ยว เรียบร้อย ถอย ถอย เฮ้ย ใครมา อาเมรี่มา โอ้โห ตาย skill สองโดนเลือดไม่ทัน เฝ้าล่างให้ก่อนได้ไหมครับ สูสูสู ไป ลุย ยูนิซุมาบา ตอนนี้ผมก็จะได้เมลเพนแล้วนะ เอ้ย ไม่ใช่ดิ เมทัลออฟลา เมลเพนอะไรหรอก ปึ๊บ ตีนกก่อน เอาตังค์ ฟอร์เรนในพุ่มปะวะ ไม่มี แต่ผมสู้ฟอร์เรนไม่ได้นะ ฟอร์เรนแม่งโดดเลือด อยู่ในป้อมดีสุดนะครับ โอ้โห ว่าไงอ่ะ เลนนั่นอ่ะ มาครับ บัวเอาแล้วครับ ลุยแล้วครับ ลุยแล้วครับ ลุยแล้วครับผม ย้อนต่อไหม ย้อนต่อดิ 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 ย้อนต่อ ย้อนต่อ แต่ล่างผมแตกแล้วนะ ล่างผมนี่จะแตกแล้วนะ อีกนิดเดียวเองนะล่างผมนะ ร่างผมจะแตกไหม โอ้ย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  เฮ้ยทันอยู่ โอ้ยติดเคียวเพื่อนๆ ติดเคียวอ้ายอเมรีมันมาเร็ว โอ้ยโอ้ยถอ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 ยดีกว่าถอยดีกว่า ไม่ไหว ตายแน่มีตายแน่แบบนี้ ขอโทษนะเพื่อนเอ๋ย รอเรียวมา โอ้ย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 มันแรงแท้มันแรงแท้ <laughs> สานิตโม สานิตหัวร้อนผมว่าไล่ได้เล่นแบบนี้ เดี๋ยวพิมพ์บอกก่อน ถึงเราเข้าไป เราก็ตายด้วย เห็นไหม ฟืดเข้ามาในพุ่มไม่มี โอเคตานี้จะแพ้หรือชนะเนี่ย บนโดนแล้วครับบนโดนแล้ว ทำไมเองต้องมาอยู่กับข้าด้วยไม่เข้าใจ แต่ฟอร์เรนมันยังไม่ได้โบเคนนะ โอเคมันไปกลางแล้ว เอาเราเลี้ยวก็ได้นะเพื่อน แหม เข้าไปไม่ดีไม่ดีไม่ดีถอยถอยก่อนป้นป่า เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดาซี่ดาซี่ ถอยดาซี่ถอยถอย เอาดิเอาได้นะเอาได้นะเอาได้นะ สวยสวย เรียบร้อย เดี๋ยวผมไปบนก่อนรู้สึกว่าบนแตกแล้ว
Tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
อืม
An enemy has been defeated.
ขอตีนกหน่อย เราดักมันได้นะ ถ้าเราจะดัก โอ้แต่มันไปล่างหมดเลยวะสลิมสลิม เข้าเลยเนี่ย เข้าป้อมเลยเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
ถอยก่อนถอยก่อน โหยแหลกเลยอ่ะ ถึงกับแหลกเลยอ่ะ โอ้ยโอ้ยผมถอยก่อน ผมถอยก่อน ไม่ไหว โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห ตาย โดนยอน อืมฟิวซันอัดหน้าไปทีหนึ่ง <laughs> สลิม ตอนนี้ เอ่อ เอ้ย ตังเรานำนะ แต่เราไฟแพ้ ตัดเลือดที ตัดเลือดเหรอ ใครออกอะ โลมอะโลม โลมต้องออกตัดเลือดหน่อยนะครับ แต่ผมเปิดไมค์บอกไม่ได้ ถ้าผมเปิดไมค์เนี่ยเสียงวิดีโอมันจะไม่ได้ยินเสียงผมนะครับ โป๊ะ ดิกเตอร์มา
An ally has been defeated.
ไอ้สัสเพื่อนเขาโดนกันแล้ว
Defeated an enemy.
มาสิ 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 สวย สวยเลย สวยเลยเพื่อน สวยเลย โป๊ะ สวยเลย สวยเลย
Has been defeated.
สวยเลยเพื่อน
Enemy onslaught.
แล้วทำไมมันเหนื่อยจังวะ
Double kill.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยย้อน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  <laughs> ได้บัฟไปเฉย อ้าว เขาเปิดลาร์กสเดเยอร์แล้ว เราก็ไปเอาเขามั้ง ไป ดูดเลือด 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 สวย เกาหลีฟิวเจอร์ ไม่รู้ว่าเขาจะปล่อยเลนไหนนะ มาเติมแล้วเพื่อน มาเติมแล้ว มาเติมแล้ว กูมาเติมแล้วเพื่อน กูมาเติมแล้ว โอ้ยโอ้ยถอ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 ย สวย รอเลี้ยวต่อเลย รอเลี้ยวต่อเลย สวย ปล่อยมังกรแล้ว ตี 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 จบได้ครับ จบได้ ว้าย เข้าไปไม่ถึง <laughs> ในที่สุดเราก็ได้ดาวมาแล้ว โอ้ เอ็ม วี พี ด้วยนะครับ น่า ฟุกหรือเปล่าเนี่ย ฟุกหรือเปล่า แต่ผมรับ damage ไปเยอะเลยนะ หกหมื่นเลยนะ อัตรา teamfight ผมเข้า ผมเข้าเท่าเกือบเกือบเกือบเท่าคิริสิกอะ โอเคนะครับผม โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ไม่รู้ว่าผมจะมาเล่นตัวไหนเนาะ คลิปหน้านะครับผม โอเคครับ ก็อย่าลืมดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก DarkDanGer Chanel นะครับผม ขอบคุณครับผม ผมไปแล้ว บ๊ายบาย